เหตุใดพระเรวัต จึงต้องอยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน เพราะเป็นเพราะกรรมอะไรพระเรวัตจึงต้องตกนรก ขอโทษพระศรีวลี เหตุใดพระศรีวลีจึงต้องก่อนที่จะคลอดอยู่ในท้องมารดาถึงเจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน แล้วก็ต้องลงในนรก หลังจากนั้นก็เป็นมีผู้มีลาภมากมียศใหญ่ หลังจากบรรดาภิกษุทั้งหลายได้พากันประชุมหารือกัน ขณะเดียวกันนั้นองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เสด็จมาแล้วถามบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าเธอพูดปรึกษาหารือกันในเรื่องอะไร บรรดาภิกษุทั้งหลายกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาส